幕甲州、命令に従って避難を支援するわ。
ก็ใกล้จะเปิดตัวจริงๆแล้วนะครับสำหรับตัวเกม Ash Echoes เกมแนว SRPG ฟอร์มยักษ์แห่งปีจาก TREG Entertainment Group ค่ายเกมของคนรุ่นใหม่ เล่นได้แบบ cross platform ทั้งบนมือถือและ พี ซี แถมรองรับภาษาไทยด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็แท็กทีมความมันสนั่นมัลติเวิร์สไปลุยกันในเกม Ash Echoes กันได้เลย เกมนี้จะให้ผู้เล่นรับบทเป็น Director แห่งองค์กร เอส อี อี ดี ต้องรับมือกับเหตุการณ์ประตูมิติที่เรียกว่า Sky Rift มาพร้อมกับคริสตัลที่ออกมาจากประตูมิตินี้ด้วย ซึ่งพวกเราเรียกกันว่า X Crystal แล้วจากเหตุการณ์ในครั้งนั้น โลกของเราก็ได้เกิดโรคประหลาดที่ผู้คนบางกลุ่มติดเชื้อ แถมโอกาสการหายก็น้อยมากๆ แต่คนที่หายก็จะกลายเป็น Echomancer ที่มีพลังพิเศษและความสามารถแตกต่างกันออกไป ซึ่งเราจะต้องตามหาและรวบรวมเหล่า Echo เพื่อที่ทำการยับยั้งเหตุการณ์ที่เลวร้ายที่กำลังจะเกิดขึ้นในระดับพหุจักรวาล Ash Echoes มีตัวละครให้เราเลือกเล่นหลากหลาย แถมแต่ละตัวละครก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไป ตรงจุดนี้ทำให้ตัวละครแต่ละตัวถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับศัตรูที่แตกต่างกันภายในเกม ในด้านของ gameplay จะมีการจัดทีมที่มีความท้าทายผู้เล่นที่ชอบเล่นแนวเกม SRPG รวมไปถึงในเรื่องของตัวเกมที่ก็เข้มข้นเป็นอย่างมาก ตัวเกมมีโหมดหาวัตถุดิบและการพัฒนาตัวละคร ระบบการสุ่ม GACHA ตัวละคร หรือระบบการสุ่มการ์ดเสริมความสามารถของตัวละคร นอกจากนี้ยังมีระบบประสานความสัมพันธ์ตัวละครอีกด้วย การทำเครื่องดื่มหรืออาหารให้ตัวละครของเราได้ลิ้มลองฝีมือของเราเป็นต้น โอเคครับเพื่อนๆไอ้นี่ก็จะเป็นในส่วนของการรีวิวระบบต่างๆภายในตัวเกมนะครับ ต้องบอกก่อนเลยครับว่าระบบการเล่นของตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะเป็นเอกลักษณ์มากๆ โดยเราสามารถใช้สิ่งของหรือพื้นที่มาใช้ประโยชน์ในการเล่น เช่นใช้ skill สายฟ้าลงพื้นที่เป็นน้ำนะครับ จะทำให้ skill เนี่ยแรงยิ่งขึ้นนั่นเอง ซึ่งตัวละครภายในเกมครับก็จะมีการจัดทีมที่หลากหลายมากๆขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนนะครับว่าอยากจัดทีมในรูปแบบอะไร ตัวเกมก็ค่อนข้างใจดีกับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยด้วยนะครับ เพราะว่าในส่วนของการเริ่มต้นมาเนี่ยเราจะได้รับตัวละครที่เป็น full team เริ่มต้นด้วย ซึ่งเพื่อนๆสามารถเลือกได้เลยนะว่าเพื่อนๆอยากจะได้ combo ทีมในรูปแบบอะไร ซึ่งระดับดาวของตัวละครภายในเกมครับสูงสุดอยู่ที่ หก ดาว ไล่ลงมาเป็น ห้า แล้วก็ สี่ ดาวใช่ไหมครับ แต่ตัวเกมใจดีแจก ห้า ดาวให้เราเลยทันทีเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ combo เริ่มต้นจะมีอยู่ สาม ทีมหลักๆครับ โดย combo แรกนะครับก็จะเป็น combo ทีมสายฟ้าและก็น้ำนะครับก็จะเป็นการสร้างพื้นน้ำขึ้นมาครับแล้วก็ใช้ skill สายฟ้าลงไปศัตรูที่เข้ามาโดนในพื้นที่ครับจะโดน damage ได้แรงขึ้น มากๆเลยนะครับสำหรับใครชอบ combo แบบนี้ก็สามารถเลือกใช้ได้เนาะส่วน combo ที่สองครับ combo นี้จะเป็นในส่วนของสายฟ้าและก็ไฟคล้ายๆกับธาตุน้ำเมื่อกี้ครับก็คือจะทำการสร้างพื้นลาวาขึ้นมาไว้ทุกคนแล้วก็ใช้ skill สายฟ้าซ้ำลงไปศัตรูนะครับที่มันอยู่ในพื้นที่นั้นก็จะโดน damage ได้แรงขึ้นและ combo สุดท้ายครับก็เป็นในส่วนของ combo สมดุลเนาะแล้วแต่ว่าเพื่อนๆอยากจะใช้ combo แบบไหนอันนี้จะมีในส่วนของความสามารถในการ heal มีสายฟ้าแล้วก็มีไฟแล้วก็น้ำด้วยนะครับก็แล้วแต่ว่าใครชอบสไตล์ไหนเลือกแบบไหนได้เลยแต่ที่สำคัญครับตัวเกมให้เราเลือกฟรีได้สามทีมเลยเว้ยทุกคนซึ่งแต่ละทีมครับก็จะปลดตามเลเวลนะตั้งแต่เลเวลสิบยี่สิบ และก็ สามสิบ นะครับซึ่งทั้งหมดนะครับเราสามารถได้ทั้งหมดของตัวละครที่ตัวเกมแจกเลยก็ว่าได้นะครับถือว่าเป็นอะไรค่อนข้างดีส่วนวิธีการเล่นตัวเกมนะครับเอาง่ายครับใครที่ชอบแนวกดเองก็สามารถเล่นแบบควบคุมมือได้นะครับส่วนใครที่ชอบแบบ auto นะฮะระบบตัวเกมก็จะมีระบบการ auto ให้กับเพื่อนด้วยเช่นเดียวกันนะครับถึงบอกเลยว่าค่อนข้างดีและนอกจากนี้ครับตัวเกมครับสามารถ cross platform เล่นได้ทั้งบนมือถือและ พี ซี สำหรับใครที่อยากจะได้งานภาพสไตล์ญี่ปุ่นแบบสวยๆแบบ Full เอช ดี นะครับผมก็แนะนำว่าเล่นผ่าน พี ซี แบบถูกใจเพื่อนๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูระบบอื่นของตัวเกมกันหน่อยละกันครับว่าระบบตัวเกมมีอะไรกันบ้างนะครับผมสำหรับระบบตัวเกมนะครับจริงๆก็จะมีหลากหลายระบบมากๆครับหลักๆเลยคือระบบธาตุที่เราจะ combo กันนะเว้ยทุกคนซึ่งเวลาเราเล่นไต่แต่ละด่านครับตัวเกมก็จะมีด่านให้เราไต่เนาะเป็นแบบ SRPG ก็คือแบบไต่ stage คือเราสามารถวางทีมได้ครับซึ่งแต่ละทีมครับเราสามารถจัดทีม auto ได้นะครับจะเรียงลำดับตาม skill แล้วก็ตามลำดับ rank ก็ได้เช่นเดียวกันครับเมื่อเราเรียง skill ไว้แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราใส่ลงมาภายในทีมเนาะแล้วเวลาเรากดต่อสู้ครับปุ๊บนี่มันจะมีในส่วนของ cutscene ขึ้นมาไว้ทุกคนสามารถดูแล้วก็ข้าม cutscene ได้ในส่วนของการต่อสู้ครับเราจะวางตัวละครเพื่อปกป้องเสาซึ่งแต่ละตัวละครครับมันจะมี combo ที่แตกต่างกันเว้ยซึ่งตัวเกมครับจะมีสถานะให้เราดูนะครับพลังชีพนะครับป้องกันโจมตีแล้วก็ชำนาญแล้วแต่ว่าเพื่อนจะเลือก full version แบบไหนนะครับสี่ตัวละครที่เราวางนะครับหนึ่งตัวก็จะเป็นตัวหลักของเราที่เราสร้างขึ้นมาจะเป็นเพศชายหรือว่าเพศหญิงก็ได้ครับแล้วก็ตัวที่เหลือเราจะเอามาเป็น combo ครับซึ่งผมจะใช้ combo ธาตุไฟแล้วก็สายฟ้าตัวนี้จะเป็นสร้างพื้นที่ไฟครับตัวนี้ก็จะเป็นสายฟ้าในการทำ damage เนาะเมื่อเราพร้อมแล้วนะครับเราก็สามารถกดเริ่มต่อสู้ได้เลยระบบตัวเกมครับก็จะมีเร่ง speed นะครับคูณสองแล้วก็กด auto สำหรับใครที่อยากจะกด auto นะแล้วก็ใครที่อยากจะเล่นเองนะครับก็สามารถเอา auto ออกได้นะครับแล้วก็คลิกไปที่ตัวละครตัวละครครับก็จะมีในส่วนของ skill ให้เรากดใช้ครับ skill Q จะเป็นแบบเคลื่อนที่นะครับส่วน skill E ก็จะเป็น skill ใช้งานเนาะซึ่งเราสามารถวางพื้นที่แบบโจมตีได้เลยนอกจากนี้ครับทุกคนมีอะไรที่น่าสนใจครับคือเราสามารถขยับได้ด้วยเว้ยสมมติว่าเอ้ยผมตีไม่โดนอ่ะขยับหน่อยสิมุมประมาณนี้ครับเมื่อเราขยับแล้วนะครับกดโจมตีตัวละครเราก็จะไปทำการโจมตีศัตรูที่เรากำหนดในพื้นที่นั้นๆครับโดนทุกตัวแน่นอนที่เราเรียงและนอกจากนี้ครับนี่อันนี้ก็จะเป็น skill ลากเวลาเราอยากลากตัวละครอื่นเข้ามาเราก็สามารถลากได้นะครับแต่เราอยากได้ในส่วนของ skill สายฟ้าแต่เราใช้ไปแล้วเนาะอันนี้เราก็สามารถใช้ skill เพิ่มเติมได้นะครับมีข้อมูลในส่วนของตัวละครด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะดูในส่วนของข้อมูลตัวละครคือตัวเกมครับค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับใครที่ชอบแนวเกม SRPG มากๆแล้วก็ใครที่ชอบแนวแบบ Turn Based ดู skill ความสามารถ combo skill เข้าวาง combo ที่ชนะทาง combo ที่ถูกต้องครับ damage ที่ทำได้ก็จะรุนแรงมากๆครับ เพราะว่าเรายังสามารถดูในส่วนของศักยภาพในส่วนนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นพลังชีพนะครับว่าเฮ้ยตัวละครเรามีโบนัสเลือดเท่าไหร่นะครับป้องกันมีเท่าไหร่ แล้วก็โจมตีได้รับ damage โดยรวมเท่าไหร่ แล้วก็โจมตีโบนัสเท่าไหร่นะครับความชำนาญแล้วก็ skill อื่นๆเพิ่มเติมครับซึ่งบอกเลยครับว่าโคตรชอบมากๆสำหรับผมนะ ผมเป็นคนที่ชอบเกมแนวนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ตัวละครเรากดต่อสู้ได้เลย แต่ถ้ารู้สึกว่าไม่ไหวแล้วครับเราสามารถกด skill อื่นๆเพิ่มเติมแบบนี้ได้ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ skill ท่าไม้ตายของตัวละคร หก ดาวนะเว้ยทุกคน นี่ cutscene โคตรเท่ปึ๊บจากนั้นก็ทำการฟันลงพื้นบึ้มเป็นพื้นที่ลาวาโอ้โห ดู damage ที่ทำมาทุกคน damage แรงมาก และนอกจากนี้ครับเพื่อนๆสามารถใช้ในส่วนของ skill เสาเราได้ด้วยนะครับ skill เสานะครับสามารถอัญเชิญหน่วย support หรือว่าเราจะทำการ stun ศัตรูก็ได้ครับ ส่วนตัวแล้วผมเอาหน่วย support มาเพิ่มดีกว่า ปึ้งอัญเชิญมาเลย นี่หน่วย support ก็จะมาช่วยเราโจมตีนะฮะทุกคน เพราะว่าในตัวเกมครับยังมีในส่วนของระบบการฟาร์มทรัพยากรนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหินอัพขั้นต่างๆนะครับแล้วก็สามารถไปฟาร์มได้นะทุกคนนี่ปะเราก็จะไปฟาร์มในส่วนของทรัพยากรต่างๆครับนี่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเสริมวัสดุการสร้างนะครับนี่การค้าเสรีแล้วก็ปฏิกิริยาเงา อันนี้คือสามารถมาฟาร์มได้หมดเลย แล้วเวลาเราฟาร์มครับมันก็จะส่งผลในส่วนของตัวละคร e x p e n s e r นะฮะนี่จะเป็นตัวละครของเรา เรายังสามารถเพิ่ม rank ตรงนี้ได้นะครับโดยการเอาวัตถุดิบที่เรามีเนี่ยใส่ไปเพื่อเพิ่มระดับ rank เนาะซึ่งในส่วนของ rank นะครับก็จะมีสูงสุดอยู่ที่ rank ที่ หก เนาะถ้าใครเพิ่มก็จะบอกเลยว่าตัวละครก็จะเก่งได้มากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ครับเรายังสามารถมาอ่าน skill แล้วก็ตีบวก skill ของตัวละครของเราได้ด้วยนะครับถือเป็นอะไรที่ค่อนข้างดีมากสำหรับระบบการอัพดาวครับถ้าระบบการอัพดาวเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้า ขั้นนะครับโดยที่จะมีตัวที่เราต้องได้มาตัวแรกที่เป็น สี่สิบ ก็คือจะต้องใช้ทั้งหมดประมาณ หก ตัวละครในการปลดเนาะแต่ละตัวละครก็จะมีฟังก์ชันต่างๆของแต่ละดาวที่จะทำการปลดของเราได้ด้วยนะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะปลดอะไรนะครับและนอกจากนี้ครับระบบอื่นๆเพิ่มเติมครับก็จะเป็นอยู่ในส่วนของเมนูฟังก์ชันครับไม่ว่าจะเป็นระบบการต่อสู้เขาวงกต multiverse นะครับเกรดกิจกรรมแล้วก็ของอื่นๆอีกมากมาย นอกจากนี้ครับระบบที่ผมค่อนข้างชื่นชอบเป็นพิเศษนะครับก็คือในส่วนของห้องรับรองไว้ทุกคน ห้องรับรองเนี้ครับจะเป็นระบบที่เราไว้สร้างความสัมพันธ์กับตัวละครของเรานั่นเองนะฮะนี่ <laughs> เฮ้ยโคตรเท่นี่เราก็จะแบบว่าเออมาสร้างความสัมพันธ์กับตัวละครนะครับไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปให้กับตัวละคร การทำอาหารให้กับตัวละครกินรับออเดอร์จากตัวละครนะครับใครที่ชอบแบบนี้หรือว่าแนวแบบชิลๆนะครับซึ่งบอกเลยครับว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างสนุกมากๆเลยนะครับเป็นการเอาใจตัวละครของเราเนาะชอบตัวละครตัวไหนก็สามารถเอาใจตัวละครตัวนั้นได้เลยนะครับจริงๆแล้วระบบตัวเกมเนี่ยยังมีอะไรให้เราได้ลองเล่นอีกมากมายครับ ซึ่งผมไม่สามารถอธิบายทั้งหมดภายในคลิปนี้คลิปเดียวได้สำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ ผมก็แนะนำให้เพื่อนๆนะครับทำการ Pre-order Open Beta ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ก็สามารถลงทะเบียนล่วงหน้าได้ทั้งของ Google Play แล้วก็ App Store นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนะครับ ก็ลิงก์ลงทะเบียนเนี่ยผมจะทำการไว้ใต้ description นี้นะครับผมสามารถลงทะเบียนไว้ได้เลยเนาะสำหรับตัวเกม Ash Echoes นะครับผมมาระบบต่อมาที่เราจะพูดถึงกันหน่อยละกันครับ ในส่วนของระบบการสุ่ม GACHA ตัวละครครับ ระบบการสุ่ม GACHA ตัวละครครับ จะเรียกว่า Spirit Drive นะครับในส่วนของระบบ Spirit Drive นะครับก็จะมีการสุ่มตัวละครให้เราเริ่มต้นเยอะมากๆครับไม่ว่าจะเป็นการ ไรที่เป็นสุ่มครั้งเดียวเพื่อการันตีตัวละครเนาะแล้วก็ตัวละคร pick up นะครับพร้อมกับในส่วนการสุ่มใน Necromancer ซึ่งระบบตัวเกมครับในการสุ่ม สามสิบ ครั้งแรกเนี่ยเรายังสามารถเลือก สิบ ตัวละครเริ่มต้นตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งแต่ละตัวละครครับจะมีสถานะบอกได้เลยนะครับว่าจะเป็นสายป้องกันควบคุมทำ damage สาย burst ทำ damage โจมตีหมู่ summon ทำ damage heal heal นะครับก็สามารถเลือกตัวละครตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็แต่ว่าเราจะเริ่มต้นยังไง แต่จะให้ผมแนะนำครับก็จะมี สอง ตัวละครนี้ครับอันนี้คือธาตุไฟแล้วก็น้ำแข็ง มันจะเหมาะสำหรับการ combo ทีมสายฟ้าสำหรับสายฟรีเริ่มต้นอย่างมากเลยนะ ในส่วนนี้ก็เลือกกันได้นะครับ แล้วก็ทำการสุ่มนะครับ ก็จะเป็นการสุ่มตัวละคร ส่วนนี้ก็จะเป็นเหล่าตัวละครตั้งแต่ดาวจนถึง ห้า ดาวนะครับ สามารถสุ่มเพิ่มเติมตรงนี้ได้นะเว้ยทุกคน โห ระบบตัวละครมีการ combo ธาตุที่หลากหลายมากๆนะครับ อันนี้ก็สามารถ combo ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับเพื่อนๆสำหรับความรู้สึกหลังเล่นตัวเกม Ash Echoes ในช่วงของ ซี พี ที นะครับ ซึ่งบอกเลยค่ะว่าตัวเกมเป็นตัวเกมที่มีเอกลักษณ์มากๆ ภาพ ซี จี ที่ค่อนข้างสวยงานภาพสไตล์ญี่ปุ่น และก็การ combo ทีมวาง formation ทีมต่างๆ ที่ตอบโจทย์สำหรับสายที่ชอบแนวเกม SRPG อย่างมากและไม่ควรพลาดเป็นต้น และตัวละครยังสามารถใช้งานได้หลากหลายรูปแบบ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ตัวละคร หก ดาวเสมอไป เพราะว่าบางตัวนะครับ ถ้า ห้า ดาว combo กันดีๆครับ สามารถสร้าง damage แล้วก็จะช่วยให้คุณผ่านด่านได้เยอะมากๆ สำหรับตัวเกมนะครับ จะมีการเปิดให้บริการเร็วๆนี้ สามารถไปกด Pre-order ดาวน์โหลดล่วงหน้าของตัวเกมได้แล้วทั้งใน Google Play และ App Store หรือว่าดูรายละเอียดใต้ Description หรือใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อย ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ